สำบายดีท่านผู้ชมสำบายดี เอฟ ซี สุหมองสุบอนพี่น้อง
อะไรเฮาขี่รถจักร
พ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยครอบครัวเจซายพี่น้อง กินข้าวปั้นข้าวเช้าแล้วสิ สิไปดำนาป้าต่วนพี่น้องเอ้ย ได้กระเทยนมเล็กคือเก่า กับน้องปี
เออปิดประตูไว้
ได้สามคนคนงานนะพี่น้อง คนบ่งานก็ประมาณสามเป็นหกบวกกัน กินกำลังกินข้าวเช้าพี่น้อง เอา
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
เอาซุ้มเจ้าบ่ได้ไป เอาแล้ว งานแห่งน้อยคนแห่งน้อยบาด บางเขาบางเขา
อยู่น้ำเจ้าองเด้
ไปก่อนแล้วขี่รถจักรยังวะ
ไปกับอีแตนคู่ใจคือเก่าพี่น้องสิพาไปนี่
หาหมูขี่รถจักร
ป้าป้าขึ้นมา
เนาะนะ
ไปกินอยู่พุ่นแล้ว ให้ให้น้องกันถ่ายคลิปไปคอย
เฮาบ่ได้ถามไปแต่เฮาลูกลูกโมดว่าลูก
มาขึ้นขึ้นขึ้น
บ่ได้ถามมันนั่งอยู่บ่ไปจะคืออะเนาะ
มึงก็ว่าย่างค่ะมึงมาถามไผ
น้องดีแท็กเมื่องัวถาพี่น้องตอนเพนบ่แล้วเพิ่นสิมา
เอาถามอีโก้
สิโทรบอกว่าบ่ให้เอางัวออกไปทางนั้นอย่ามันกินข้าวเขา
ไปนั่งไปก่อนนะ อืม
ขึ้นขึ้นได้สามคน ไปพ่อกันอยู่พุ่นพี่น้อง พ่ออยู่ให้หน้าป้าตวนพุ่นละ
เกือบสิบ่เหี่ยบ่เนาะ
เดินทางเลยพี่น้อง
เอาใส่
ขับรถอีแตนไปพี่น้อง สู้ๆ
ไปพี่น้อง
โดย
ดูบ่สู้กับไปน้ำหลงโก้หน้ามัน
เออ
ไปแต่ว่ามันมือนี่
โอ้
โตดำคนละแย่โคตรเลยค่ะ
ไป คนละแจเลยบ่น่ะ
หาคนหาแย่
มันสิย้อนแน่เนาะพี่น้องขออภัยหลายๆว่าเฮาขับรถไถอยู่พี่น้อง
เด้อ วางเลยเด้อวางเลยเด้อ
ฮะ
มากก็ได้มาแนบตาบนผ่านว่า
ใคร
เด้
เอ่อ
สาวแม่ไปสาวเราไปดันหน้าแนบมาแต่เขาหาข้าวเลย
ว่า
เก่งเก่ง
ขี่รถ
ว่าอย่างนี้
ขี่รถอีแตนบ่ แตนคู่ใจพี่น้อง พาคนงานไปเจ้ตวนพี่น้องเอ้ย
ได้
เฮาก็สิได้ดำน้ำอยู่ดอก ตอนเพลนจะสิมาเบิ่งงัว จังลูกเดี๋ยวสิเปลี่ยนให้ลูกชายไปพี่น้อง
เป็น
ลุยลุย ผ่านนั่นบ้านน้ำโมงน้อยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บ้านน้ำโมงคือกันพี่น้อง แต่ว่ามันสิความหวยมาฟังนี่ หน้ากับบ่ไก่ปานใดดอกประมาณลักกลัวสองลักนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ถนนเส้นนี้ไปบ้านหอคำนะห้อยปังแล้ว
อันนี้ดำ
มาฮอดมาถึงเลยพี่น้อง
ไปนะ
ท งไม้ได้นี่นะ มาฮอดแล้วนี่
อันนี้ดำนะเขาเล่านี่บ่
เออ
ดำนะเขาเล่าสองคนนี่บ่ บ่แล้วหน้าเรานี่บ่บ่ คือไม่ดำพอแล้วมันรับจ้างที่ดำเสลาบ่ ที่ขายแม่ในรถนี่เนาะ
อืม
ไปยัง
ทุ่งไม้พี่น้องทุ่งพ่อน้องแทนนั่นแล้วแล้ว แล้วเมื่อวานตอนแรก มาทุ่งไม้ นี่ทางเขาหน้าอันนี้หน้าหน้าของพัวเพิ่นพี่น้อง หน้าลุงวัน แถวนี้เขาเจ้าห้องกระดำเนาะ นี่ก็สองผัวเมีย กล่องคือมืดเถอะ พูพู ไป สามคนสี่ทั้งเฮา หกทั้งแม่น้อง ไก่ทอง เจ็ดทั้งผัวเพิ่นเนาะ พ่อน้องไก่ทอง ไผน่ะ มาดำหน้าบ่เจ้าก็ได้ ฮะ เออมาดำซอยเพิ่นแต่คอยก็ยังสิมาซอยเพิ่น จะสิซอยไผหลายคนก็ได้ หลายบอนดำก็ได้ นี่บ่ผู้ไทยนะ เออ โดยแม่พอน้องเมยพี่น้อง
มาแล้วไทยบ่ทัน
หน้าของไผใช่นี่นะ ฮะ เจตวน ผู้เจ้าไปทางไหนเนาะ คือปบเบิดล่ะคนงานมาผดนี้เบิดล่ะ หัวสุมเจ้าไว้ซะซะ
ว่าผูไว้แค่นั้นแหละ
ผูกเบิดกูโต ใครเล่นผูกได้ คอยจับคล้องใช่นี่มันแก่คอยไป
โอ้ยของเฮาสวนเข้าเบิดเลย น้อยใหญ่กันเมียนเมียนเรียบเลย
คล้องมือเศร้านี่ว่า ว่าสิสนเขาเพิ่น อีเต้นนั้นหัวเก่งๆนะโอ้ยบ่ได้ ของตีน
แล้วแล้วใครจะล่ะ
ขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนพี่น้อง จังสิลงไปดำ สองสี่หกสองสี่หกได้หาคนพี่น้องคนงาน คนโลกาสองเป็นเจ็ด อันนี้โมเมนต์คนงานนะ
มานี่บ่อยู่นั่นน่ะ เลี้ยงก็ให้อยู่เว้ย
ผู้โลกาก็ได้อัน ลูกไผ่อีเมซอน กับไผ่บ่
ไถนาแล้วไปเบิ่งแหละ
กับเจคูนพี่น้อง
คนมันเอาไปแล้วต้น
กับยายคูนพี่น้องสิเห็นอยู่ดอกในคลิปเจเกาเหลา
มาลีได้ตัวนั้นน่ะ ไปตีนักแตนในกินในห้วยท้องไปท้อง
บ่
ไปเอาน้ำเพิ่นนั่นแล้วมาน่ะ
สาวแหล่บ้านนาได้ซะ
แหลมมันหน้าดำหน้ามาได้
เอ้า คือว่านั่นนั่น เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาได้บินเนาะ เออ
ระดับยากมีก็ตัวเทเลย น่าจะฟ้องบ่ดับ เออน่าจะฟ้องว่าดับรับยาก
หน้าซาวไห้เนาะ ซาวไห้ยาวนี่บ่ อันนี้บ่ พุ่นบ่แม่นหมดบ่นั่นน่ะ เออ
อีกการมึงอย่าดันทีอีกการนะ ดำธรรมดา ดำธรรมดา จ้างคนมันลกลกกล้าให้ยังว่าจ้างคนลงหยาว่าเอออินวะ
ลกเอากูเอาบ่ต้องเลือกเพราะมันหยานี่โลเลือกทำเลือกได้เน้นแล้วก็เอาออกน้ำ
หยานี่แหละ
พ่อนะจะบอกแล้วว่าผมไม่เลือก
โอ้ยเลือกอยู่ซั่นแล้ว
มาแตะหาแต่หรอกได้ไรหรอก
เพราะว่านี่นะ
เห็นว่าบ่ให้เลือกจักดีมันก็ว่า
เพิ่มหนึ่ง
เออ
เพิ่มหนึ่ง เดี๋ยวว่าเราทำแบบลูกกระโดกก้าพันมาดำ
ผู้ทั้งนั้นเขาก็แก้ไปเต็มรถไถไปเลย
ไปลาดเอานะแม่
อะไรกายนะนะเด้นะเด้
เลือดมาดูเลย
อีโนกมันเด้แก่ไปให้อันนั้นน่ะ อีโนกมันแก่ไปให้ในดองมัน
นกใช่น่ะ
ลูกนายนกมันคงมาเฮ้ย
อันนั้นได้ เขาว่าบ่มีคน
ว่าบ่ต้องแซ่บ่มี
ก็ของเขาเนาะเขาก็ว่าบ่มีเลยเฮ้ย
อืม ต้นไม้หลายอยู่ดอกหน้าทงนี้ บ่มีแดดได้มื้อนี้นะ
นี่ฟอก
จ้ำน้องกันจ้ำ
เด็กบนหมอเห็นทอง
อ้าวลืมแม่เฒ่า อ้าว มามาพันลืมแม่เฒ่า
เห็นแล้วบ่ได้มาบ่ ก็เฮาเห็นละไข่กระต่อ
เออเราก็สิมาแล้วเว้ากันเมื่อคืนนี่
ย่านอีว่าบ่อยู่ เจ้าจังบ่ได้มาเนาะ ย่านบ่อยู่อยู่เฮือนเนาะ
โอยเอิ้นโอยเอิ้นไปใส่ก่อน
ขี่รถจักรไปไสแล้ว เจ้าจะเห็นหยังก็แล้วดำแล้วนะ
เจ๊ระบาดซีเหรอ
กุญแจ
น่าเหยียบหมดแล้วนะ
เออขุดแจก็ได้จะขุดดอก
ยังได้ มันได้เขาพัน คือหนึ่งกับน้องคือ
โอ้ยฟังที่ได้เข่าไอ้แก่เนาะ
งามมันเจมันก็คือ
โอ้ยก็จะดำแล้วขึ้นสามเลย ปุ๊บเล็กเล็กแหงฮะ
หาคนงาน เทกันอุปติ
วันละมื้อ
ตำกับตายหาคนงานคนไหนกัน ต้องใช้กับนั่นเฮ็ดเนาะ
บัดนี้นี่ว่าเขาคือมีน้ำดำซะเพื่อเข้าแต่ก่อเบิดล่ะ
เขาดำช่วงได้ห้าแช่เขาปลูกกันเนี่ย
อันนี้ได้ เอาเลย สร้างเป็นเนาะ ข้างๆเพิ่นนี่แล้วเบิดแล้วยังแต่ ยังแต่ซ้อมสามเอ้ยน้องจุเพิ่นนี่เด้เนาะ บ่ทันได้ดำนี่
มันแน่โพดเจ้าเจ้านั่นเกิดแถวผม เจ้า
อืม ลูกไผ่แม่ซ้อนวานแล้วก็มาบ่
แตะกันแต่ เออ
เขากินแล้วได้
โอ้ย เรื่องนี้ก็ไม่ไป
เมื่อคืนนี่ไปก้านกบบ่
เขามา
กดบักหลายว่ะ
เขาปานนี้
บ่ได้ไปก้านเมื่อคืน
พูดเมื่อมักหลาย
น้ำพอดีน้ำหมดท่านเนี่ย
ฝนตกก็หาก้านกบน้อยพี่น้อง หลายขนาดนั้น ช่วงนี้
แค่มัน
เอามาป่นใส่หน่อไม้ส้ม ต้ม จ้ำแจ่วบักพริกดิบโอ้แซ่บ เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง
บ้านไทยนั่นแหละ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อดีแทคแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะ ครอบครัวเจ้สายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เจ๊ดำกับเจ้สายคือสิบ่ได้มาเพราะว่าเพิ่นสิอยู่เฮ็ดกิน เจ๊ดำก็เอาน้องไก่ ไก่น้อยเนาะไก่ทองอยู่เรือนแม่ใหญ่ก็
มากินข้าวมาไปกินข้าว
อยู่นั่นแหละ บ่ได้กินข้าวเลยมื้อวาน
นั่นเขาก็ไปอยู่เลย
เก็บ
โอ้ยบ่แม่นเขาบ่ให้ไปอยู่บ่
สำบายดีพี่น้อง